มาต่อกับเด่นสิบหน่วยบนแปดตัวสองสูตรนะครับชนแล้วต้องมาของปีห้าเก้าและปีหกศูนย์นะครับ สูตรนี้ใช้ประจำนะครับใช้ทุกงวดให้ดูด้านล่างนะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสุดเดช Channel สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับทั้ง เอฟ ซี เก่าและ เอฟ ซี ใหม่ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับและก็ขอบคุณท่านที่กำลังจะติดตามนะครับ คลิปนี้เรากลับมาพบกับแนวทางหวยรัฐบาลไทยนะครับเป็นเด่นสิบหน่วยบน เป็นแบบสูตรคำนวณนะครับ สามารถมีเข้ามีหลุดได้ผิดถูกว่าไปตามสูตรนะครับ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอแนวทางการเสี่ยงโชคเท่านั้นนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กที่อายุต่ำกว่าสิบแปดปีควรมีผู้ปกครองแนะนำนะครับอย่าลืมสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลด้วยนะครับ มาเริ่มที่แผ่นแรกเป็นเด่นสิบหน่วย แบบหกตัวกับสี่ตัวนะครับ ของปีหกสี่ให้ดูที่ด้านล่าง นี่นะครับสูตรที่หนึ่ง หกตัวมีเลขแปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สูตรที่สอง เก้า ศูนย์ หนึ่ง สองให้ดูขวามือนะครับในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงคือเลขชนทั้งสองสูตรนะครับชนศูนย์ หนึ่ง สอง เก้านะครับสิบหน่วยบน มาต่อที่สิบหน่วยบนแผ่นที่สองนะครับแบบหกตัวกับเจ็ดตัว มีอยู่สองสูตรของปีหกสามกับปีหกสี่นะครับ ให้ดูที่ด้านล่าง นี่นะครับสูตรที่หนึ่งเด่นหนึ่ง สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้านี่สูตรที่สองเด่นแปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม ให้ดูขวามือนะครับในวงสีแดงคือเลขชนทั้งสองสูตรนะครับชนเลขหนึ่ง แปด เก้า มาต่อกับเด่นสิบหน่วยบนแผ่นที่สามนะครับเป็นเด่นเจ็ดตัว สามร้อยกว่างวดนะครับตั้งแต่ปีหกสามนะครับ ให้ดูที่ด้านล่าง นี่นะครับสูตรที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เก้านี่สูตรที่สอง หนึ่ง สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ขวามือในกรอบสี่เหลี่ยมคือเลขชนทั้งสองสูตรนะครับชน สี่ ห้า หก เจ็ด เก้า แต่ผมว่าสูตรนี้น่าจะเดินเพียงสูตรเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นให้เลือกเพียงสูตรเดียวนะครับนำไปใช้คือสูตรที่สองนะครับ หนึ่ง สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้านะครับสิบหน่วยบน มาต่อกับเด่นสิบหน่วยบนเจ็ดตัวสามร้อยงวดของปีหกสามนะครับอันนี้ประมาณห้าสูตรนะครับชนกันให้ดูข้างล่างนะครับ นี่นะครับในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงซ้ายมือเด่นหนึ่ง เจ็ด แปด ศูนย์ สี่ เก้า มาต่อกับเด่นสิบหน่วยบนแปดตัวสองสูตรนะครับชนแล้วต้องมาของปีห้าเก้าและปีหกศูนย์นะครับ สูตรนี้ใช้ประจำนะครับใช้ทุกงวดให้ดูด้านล่างนะครับ นะครับสูตรที่หนึ่งเด่นเจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่นี่สูตรที่สองเด่นสอง สาม สี่ ห้า หก แปด เก้า ศูนย์ ให้ดูขวามือนะครับในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงชนเลข ศูนย์ สอง สาม สี่ แปด เก้า มาต่อกับเด่นสิบหน่วยบนแปดตัวสองสูตรนะครับของปีห้าเก้า ใบที่หก ให้ดูด้านล่างนะครับ นี่นะครับสูตรที่หนึ่งเด่นแปด ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นี่สูตรที่สองเด่นเจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ให้ดูขวามือนะครับในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงชนเลข ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ แปด มาต่อกับเด่นสิบหน่วยบนแปดตัว ของปีห้าเก้ากับปีหกศูนย์นะครับมีอยู่สี่สูตรให้ดูด้านล่างนะครับ นี่นะครับสูตรที่หนึ่งเด่นเจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่นี่สูตรที่สองเด่นสอง สาม สี่ ห้า หก แปด เก้า ศูนย์ สองสูตรที่ผ่านมานี่แหละครับ นำมารวมกับอีกสองสูตรนี่สูตรที่สาม แปด ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนี่สูตรที่สี่ หนึ่ง สอง สาม ห้า เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ให้ดูขวามือนะครับในวงสีแดงคือเลขชนทั้งสี่สูตรนะครับชนศูนย์ สอง สาม แปด มาต่อกับสิบหน่วยบนใบที่แปดนะครับเป็นเด่นห้าตัวนะครับ มีอยู่หลายสูตรนะครับน่าจะหลักหมื่น น่าประมาณประมาณหมื่นสูตรนะครับของปีหกห้าให้ดูด้านล่างนะครับ นี่นะครับในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงเด่นเลขคู่นะครับศูนย์ สอง สี่ หก แปด สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับถ้าหากเพื่อนๆหรือ เอฟ ซี ท่านใดชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ยังไม่ผ่านกดเลยครับใครกดติดตามขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งและถูกรางวัลใหญ่ๆนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ